ขออนุญาตสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อย
แอนครับ
พี่แอนนะคะพี่แอนนาโอเควันนี้เราก็มาเที่ยวกันสองคนทัวร์กรุงเทพนะคะ เสร็จภารกิจการขอพรศาลหลักเมืองกันเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เป็นยังไง ข้างใน
ร้อนมากคนเยอะมาก
คนเยอะมากแต่ไม่เท่าปีใหม่
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปวัดราชบพิตรกันต่อค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ปกติมันทำอย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วมันดับไปเอง
เออ มันไม่ดับ มันไม่ดับ เนี่ย มัน
อ่ะจริงดิ
เออ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องกางนิ้วหรือยังไงเอาไปไปไป
เป้าหมายแรกเริ่มของเราก็คือตั้งใจจะมาสักการะศาลหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานครนะคะ จากนั้นก็จะไปวัดสุทัศน์กัน แต่ก็เดินผิดทางค่ะ เลยได้เดินชมเมืองกันไปเรื่อยๆนะคะ เดินชมอาคารเก่ากันเพลิดเพลินค่ะ สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะ ในช่วงวันหยุดสงกรานต์ปีนี้คนค่อนข้างเยอะค่ะ ต่างจากปีก่อนๆเลยทีเดียว แวะสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่ค่ะ และนี่ก็คือพระที่นั่งสีหบัญชร เดินมาอีกนิดก็ถึงวัดโพแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระปางไสยญาติหรือพระนอนองค์ใหญ่ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ โดยวัดโพก็จะมีรูปปั้นฤาษีดัดตน ซึ่งถือเป็นต้นตำรับการนวดแผนโบราณของไทยค่ะ และยังมีตุ๊กตาอับเฉาหรือตุ๊กตาจีนนะคะ ที่ในอดีตมีการค้าขายระหว่างไทยจีน จะนำตุ๊กตาเหล่านี้ใส่บรรทุกเรือสำเภามาเพื่อถ่วงน้ำหนักค่ะ จริงเจ้าเหมียวค่ะ ถึงแล้วค่ะ วิหารพระปางไสยญาตินะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลย เราก็ได้เข้ามาชมความงดงามร่วมกับทุกคนกันค่ะ ที่ฝ่าเท้าของพระพุทธรูปจะมีภาพมงคลร้อยแปดประการค่ะ เจอซุ้มก่อเจดีย์ทรายนะคะ เราก็เลยหยอดตู้บริจาคทำบุญไปพร้อมหยิบอุปกรณ์ค่ะ ไปเดินหาที่กันนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็พลาดอย่างหนึ่งคือคิดว่ากดอัดคลิปไว้แล้ว แต่ก็ลืมกดโชคดีที่ได้คลิปของพี่แอนมาช่วยค่ะ ลองดูกันค่ะ
มามามา พี่ถือให้ มีฐานด้วยอ่ะ
ใช่ เราทำอะไรต้องมีฐาน
น่ารักตะมุตะมิ การก่อเจดีย์ทรายนี่ คือ อะไร
คือคือเดิมๆมาเหมือนกับว่าเราอ่ะเข้าวัดแล้วก็แบบเอาดินเอาทรายติดรองเท้าเรากลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือที่ที่ที่ทั่วไปทั่วไปเนาะ
อ๋อ อ่ะฮะ
แต่ว่า กุศโลบายจริงๆแล้วหรือว่าความหมายจริงๆของการก่อเจดีย์ทรายก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
อืม เราทำเฉพาะวันสงกรานต์
งานวัด
อ๋องานวัด
งานสงกรานต์หรืองานฉลองแล้วแต่ว่าวัดเขาจะ เย่
สวยงาม
ยังก็ยังไม่ได้ทำทำลายไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> นี่เย
สวย้งาม สวยงามมาก
ชื่นชมฝีมือกันจนพอใจก็เดินทางต่อไปวัดราชบพิตรค่ะ เข้ากราบสักการะพระพุทธอังคีรส ที่ฐานบรรจุพระบรมอัฐิของรัชกาลต่างๆ และพระสรีรังคารของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
กำลังเดินทางไปวัดสุทัศน์กันค่ะ วันนี้อากาศร้อนเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวเจอกัน
มาถึงวัดสุทัศน์แล้วคนก็ไม่แผ่วเลยค่ะ เราก็เดินเข้าไปกราบพระประธานภายในโบสถ์นะคะ ด้านหน้าพระประธานมีปูนปั้นพระอสีติมหาสาวกทั้ง แปดสิบ องค์นะคะ เดินทะลุออกมาทางด้านหลังประตูโบสถ์เลยนะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายให้เรากราบสักการะเช่นท่านท้าวเวสสุวรรณ พระสังกัจจาย ใกล้ๆกันก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อกลักฝิ่นองค์จำลองนะคะ เนื่องจากองค์จริงปิดบูรณะอยู่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ อากาศก็ เอาเรื่องเลยค่ะที่กรุงเทพตอนนี้ แต่ว่าก็พอมีลมบ้างนะคะ เมื่อกี้เราได้ไปกราบพระประธานกันมาแล้ว แล้วก็ กราบหลวงพ่อกลักฝิ่น เดี๋ยวเราจะไปกราบพระที่วิหารด้านหน้ากันค่ะ
ระเบียงคดวิหารหลวงของวัดสุทัศน์ขึ้นชื่อในเรื่องความงดงามมากเลยนะคะ และนี่ก็คือองค์พระพุทธรูปพระศรีศากยมุนีค่ะ เป็นพระประธานภายในวิหารหลวงค่ะ นี่ก็คือเสาชิงช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ลานหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครกันค่ะ ได้ข่าวว่ามีพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานให้ประชาชนได้สรงน้ำนะคะ
เอาไปด้วย
รองเท้าใส่ไปได้เลยนะครับอย่าแม็กนะครับผม ระวังแม็กนะครับ
อากาศร้อนๆเดี๋ยวเราไปเดินลอดอุโมงค์ ไอน้ำกันค่ะ เป็นศาลาว่าการ โอ้ย นอนเลยได้ไหม
ขออยู่ในนี้นานๆได้ไหมอ่ะ
ช่ำ
ฉ่ำมาก
เที่ยงครึ่ง
ใจดี
กำลังหาของกินกันแล้วก็ไม่เข้าใจว่าจะมาเดินตากแดดกันทำไม
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นร่มๆนะคะไม่ไป
ฝั่งนู้นล่มๆไม่เดิน
อ๋ออยากอยู่สีแทน
ไปผิวสีแทนนี่เป็นแทนตรงไหนเนี่ย
แทนแล้วแทนที่ด้วยด
แทนแล้วแทนอีก เตี๋ยวเรือคุณหลุย ไม่ไหวแล้วเที่ยงครึ่งแล้วหาอะไรเติมกันก่อน ร้อนมาก อร่อยไม่ต้อง จะบอกว่าอร่อยไม่ต้องกินไม่ใช่ไม่ต้องปรุง ขอบคุณค่ะ
ำอุ้ยชอบอ่ะตรงนี้เขาตอบแคมเปญอ่ะ
นะ
ได้บรรยากาศมากเลยอ่ะชอบแบบ
ดูมันคลาสสิกดิ เนี่ยในซอยอะพวกแบบที่พักน่ารักน่ารักก็เยอะนะแต่ราคาก็แอบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเหมือนกับเขา renovate จากบ้านเก่าๆมาอะไรเงี้ยสวยๆทั้งนั้นเลย ฉันอยากขึ้นคันนี้
เนี่ยแขกสุด
อยากขึ้นคันนี้น่ารัก เดี๋ยวเรากำลังจะเดินข้ามไปถนนข้าวสาร เข้าไปเปียกกันสักสักรอบหนึ่งวนไปวนมา
ข้างๆเรานี่เกาหลีชาวไทย เขาไม่เป็นเหมือนจองเลย
อ่า นี่แต่ต้องอ่า มี มีเด็กแอบยิง
พี่ก็นึกว่าน้ำอะไรวะ
อ่ะเขียวอยู่นะเขียวอยู่สิ ฉัน ฉันไม่มีอาวุธกับเขาอ่ะ ฉันมีแค่หมูปิ้ง หมูปิ้งที่กินไม่ไหวด้วย ไอ้ร้านที่เขาไม่มี ไม่มีมันอ่ะ เขาติดคิวลูกค้าจองเยอะ ก็เลยต้องมาซื้ออีกร้านหนึ่งเออ
นี่ซื้อเมื่อเช้าเหรอ
ซื้ออีกร้านหนึ่งร้านนี้ก็จะแบบหมูปิ้งนมสดที่มันเยอะๆหน่อย เนี่ยอ้วนเพราะร้านนี้แหละ
ชิ้นไม้ละสิบบาทค่ะ
เอาหมูปิ้งไปแลกได้ไหม ข้าวสารมันต้องไปทางนี้ ทางนี้จะเป็นอีกทางหนึ่งถนนอะไรสักอย่าง แต่ไปวนรอบกันได้ เขาเริ่มปิดถนนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ บ่ายโมงกว่าแล้วเราก็อิ่ม แล้วก็ไปเดินเล่นพอดี นี่เราตกลงกันแล้วเนอะว่าเราอาจจะไม่ตอบโต้ เราจะเดินเป็นเป็นคนเออ
เดินเฉย
คุณจะยิงคุณจะทำอะไรก็ทำมาเลยอะดิฉันสู้ไม่ไหวอะ มา มาให้โดนถล่ม อ๋อ ตรงนี้ค่อนข้างจะคึกคักแล้วนะ อ้าวทำไมเขาเดินวนหนีเนาะ เขาไม่มีใครเดินสวนมาทางนี้ แสดงว่าเราเดินทางนี้แล้วเดี๋ยวไปทะลุทางนู้นดีกว่า คุณกิติคะตอนนี้ดิฉันกำลังเดินอยู่ในถนนตรงนี้ เขาไปไหนกันนะ
ๆอันนี้มันเป็นโรงร้านอาหาร
ใช่ใช่ บรรยากาศดี เมื่อกี้น้องยิงแม่นมากยิงเข้าแบบเข้ารู ฉันมีความสุขมากเลยอะ ฉัน happy มากเลย เนี่ยโอ้ย
ตั้งแต่
สงกรานต์นะ
นานมาก โอ้ไม่ใช่ตั้งแต่โควิดสิพี่ไม่เคยมาแบบนี้
สงกรานต์
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เคยมากับเพื่อน กับเพื่อนก็แบบเออ ยี่สิบกว่าปีเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกับโตแล้วก็ไม่อยากมาเดินแล้วไง โอเค สุดซอย สุดซอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปอีกซอยนึงค่ะ หมูปิ้งแม่ไม่เหลือแล้วลูกเอ้ยเปียกหมดละ
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูก
อันนี้อันนี้ต้องเกาะติดกันหน่อย คุณกิติค่ะ เย็น
มีน้ำล้างหน้าด้วยนะ ขายน้ำล้างหน้าขวดละห้าบาท
ไข่น้ำล้างหน้า เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ะนก ใช่เนี่ยคือถนนข้าวสาร โอ้ยงานดีแท้วะ มา คนยังแบบคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ยังเดินได้อยู่
มองไม่เห็นบรรยากาศเลยเออต้องอย่างนี้
แกงกด อ้าวยังกดอยู่โอเคเดินต่อ เป็นยังไงบ้าง เราจะไม่ตอบโต้ เราจะไม่เฉยๆสาดใช่ไหมจ้า หน้าหน้าเค็มมากเลยอะ แสบตา
เอาน้ำอะไรมาฉัน
น้ำแข็งชนหัว น้ำแข็งชนหัวเขา เมื่อเช้าเข้าวัดอะ ร้อนร้อน พอมาเดินอย่างเงี้ยเย็นเลยไม่เหมือนคนบาปยังไงไม่รู้อะ พอมาเดินเที่ยวนี่เย็นเจี๊ยบเลย รู้สึกเหมือนเป็นคนบาปเข้าวัดแล้วร้อนเข้าทุกวัดร้อนทุกวัดเลย
ร้อนเนื้อตัวร้อนเผาแบบอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ
เออร้อนแบบร้อนบอกไม่ถูก
พอพอออกมาถนนข้าวสารเย็น เย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ วิถีคนบาปจริงๆเลยพวกเราเนี่ย แม่นมาก เข้าเต็มปาก เย็น คืออะไรมันเย็น เจ๊โดนน้ำแข็งเข้าไป กลับมารอบนี้ดูคนจะคึกคักมากกว่าเดิมนะคะ
สนุกมากฉ่ำมาก
ฉ่ำมากเป็นสงกรานต์ปีแรกของพวกเรา
มาก ใช่เป็นสงกรานต์ที่ตั้งแต่โควิดยังไม่เคยมาเล่นเลยนี่ครั้งแรก
โหนี่ก็ ในรอบแบบยี่สิบปี แก่แล้วเลย
ไม่เคยมาเล่นสงกรานต์แบบนี้เลยยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะมีสองคนคนนึงไข้หวัดใหญ่คนนึงไปภารกิจลูกหลานกตัญญู
ใช่ ถูกต้อง
โอเคก็เหลือแต่เราเนี่ยไม่กตัญญูแล้วก็เข้าวัดก็ร้อน
เอาไว้ร้อนแต่พอมาเที่ยวแล้วเย็น
โอ้มีความสุขอ่ะเช้าจะเป็นจะตายให้ได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยว
แล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ทริปหน้าทริปหน้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยเจอกันโอเคขอบคุณค่ะพี่แอนเดี๋ยวไปติดตามช่องพี่แอนด้วยนะ ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันอลิสาเบียด รายงาน ไอ้ตอนนี้อยู่ที่สนามหลวงนะคะอลิสาลุยเดี่ยวอีกแล้วเพื่อนฝูงทิ้งหมดแล้วค่ะ ต่อคิวเข้าห้องน้ำเกือบครึ่งชั่วโมง โหดมาก ตายแล้ว รถห้องน้ำนะคะมี แต่แถวยาวทุกคันเลยอ่ะเหมือนจะไม่พอเพียงเลย ไปหาพี่ตูนกันสแลมเล่นตอนสามทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็ยังชิวๆกันอยู่ ถ้าฉันเดินผิดเวที จะเสียดายมากเลย
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
คอนเสิร์ตจบแล้ว
รวมไปถึงว่ ภาครัฐและเอกชนที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้
กำลังจะกลับบ้าน
และที่สำคัญครับขอบคุณทุกทุกคนด้วย
กลับยังไงก่อน
ขอบพระคุณจริงๆนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิ
ขอบคุณที่ดูตามจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ